สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีน้องมังกรทุกๆคนนะครับ มื้อนี้บรรยากาศก็หนาวหนาวเย็นผิดปกติพี่น้อง ปีนี้เป็นหนาวเย็นคักแหมพี่น้อง อาบน้ำก็หนาวจนสะเม็น อีพ่อก็เลยหาเสื้อกันหนาวอุ่นๆใส่ว่าซั้น เพิ่นว่า เพิ่นมาเปิดห้องเก็บเสื้อผ้า เพิ่นมาเปิดเสื้อผ้าที่อยู่ในกล่องในกะลัง ที่เอามาแต่เกาหลีนั่นล่ะพี่น้อง มันจั่งอุ่น มันจั่งหนา อีพ่อว่า เอาบักหล้ามานั่งเฝ้าพ่อหาเสื้อผ้าใส่ซั้นเด้ นั่งห้อยขาต๊องแต๊งต๊องแต๊งถ่าพ่ออยู่นี่ล่ะ ฮู้ ฮู้ก็ยังว่าลูกเทวดา เทวดาเลี้ยงซอยเป็นหยังบุญอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พ่อเพิ่นพาออกมาเล่นเด้งดึ๋งบัดนี้ เพิ่นหาเสื้อผ้าเสื้ออุ่นได้แล้ว เพิ่นก็ออกมานั่งเฝ้าเด้งดึ๋ง สิเอาลูกชายขึ้นนั่งเล่นเด้งดึ๋งเด้พี่น้องบัดนี้ พุ้นน่ะ เปิดเพลงให้กันเบิ่งแล้วนั่งจ้อง นั่งไปนั่งมาเอาครีมทาผิวมาทาให้ลูกเด้บัด ก็บ่แม่นครีมทาผิวดอกพี่น้อง วาสลีน เพิ่นทาครีมทาผิวบ่ถืกแหมพี่น้องเอ้ย ทาครีมทาผิวโตใดก็แพ้ก็เป็นตุ่ม ทาออยก็เป็นตุ่มแหมพี่น้อง จักคนอิหยังจั่งเป็นจั่งซั้น ผิวก็แห้ง อีแม่ก็อาบน้ำเย็นให้ ทุกมื้อนี้บ่ได้อาบน้ำอุ่นให้ พุ้นน่ะ เล่นเด้งดึ๋ง ขาก็บ่ถึง เอ้ย เป็นตาซังเนาะมังกรน้อยเอ้ย ขาบ่ถึงเล่นแดงๆแดงๆอยู่ เล่นโดนเติบแล้วพ่อเพิ่นก็สิเอาออกซั้นเด้บัดนี้ เพิ่นว่าลูกเพิ่นเมื่อยพะนะ ลูกเพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นสิเอาลูกเพิ่นออกจากเด้งดึ๋งแล้วพุ้นน่ะ ขาก็บ่ถึงตาลิตนเนาะพี่น้อง อยากเล่น บางมื้ออยากเล่นแนมเบิ่ง อีแม่บ่ให้เล่น ขามันบ่ถึงลิตนซั้นเด้ ให้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเกิน คือสิเล่นดึ๋งๆดึ๋งๆอยู่ อีแม่ว่า เป็นตาเล่นดีอยู่เนาะ แนวของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาล่อพ่อล่อแม่คักเอ้ย อีพ่ออีแม่เห็นก็สั่งมาให้ลูกซั้นตั่ว อยากให้ลูกได้เล่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ พ่อเพิ่นเปิดเพลงให้เบิ่ง เปิดเพลงอยู่เด้งดึ๋งนั่นล่ะ ให้ลูกเบิ่งลูกฟัง เอากันง่องแง่งง่องแง่งอยู่นั่นล่ะ จักหน่อยก็อยากนอนแล้วเด้พี่น้อง บักหล้ามันอยากนอนไว มันเล่นคราวเดียว เทื่อละครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็อยากนอนแล้ว ตัดภาพมาบัดนี้ลงอู่แล้วจ้า นอนแล้วจ้า บัดนี้น้องมังกรลงอู่แล้ว อีแม่กวยต้องแต้งต้องแต้งแล้วเด้บัดนี้ หลับแล้วครับ บักหล้ากล่อมเจ้าของ อื้อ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  คราวเดียวก็หลับครับ แต่ว่าอีแม่ก็สิกวยจนเพิ่นหลับสนิทพู้นล่ะ หลับสนิทแล้วอีแม่จั่งสิวางอู่ให้บักหล้านอน แต่ว่าลางมื้ออีแม่ก็เอาบักหล้านอนอู่แล้ว บัดทีนี้ก็เอาโจมลงมานอนที่นอนซั้นเด้ ถ้าเอาเพิ่นนอนที่นอนเลย เพิ่นนอนบ่หลับพี่น้อง เพิ่นติดอู่แล้ว เพิ่นเคยนอนอู่ แล้วแต่ความสบายใจความสะดวกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมักนอนอู่ก็ให้เพิ่นนอนอู่ไป เฮาก็กวยเพิ่นไปนี่ล่ะ เพิ่นนอนอู่เพิ่นนอนดีก็ให้เพิ่นนอนเนาะพี่น้อง หลับแล้วครับผม บักหล้าหลับสนิทแล้ว อีแม่วางอู่แล้วเด้บัดนี้ พุ้นน่ะ ท่านอนเพิ่น เป็นตาฮักเป็นตาแพงบ่เอ้ย คันแข้วเนาะ คันแข้วอยากหยิกเด้ เบิ่งแหน่พี่น้อง ท่านอนแหม ถ้าได้กำกำปั้นนี่โพดแล้ว หลับดีขนาดพี่น้อง ตัดภาพมาบัดนี้ อีแม่โจมเพิ่นลงมานอนที่นอนแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ เพิ่นหลับสนิทแล้ว อีแม่เอาลงมานอนที่นอนห่มผ้าให้ เพิ่นจั่งนอนโดนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อีแม่มีแผน อีแม่ก็สิได้นอนนำซั้นตั่ว บรรยากาศดีปานนี้เนาะ นอนเฝ้าลูกชาย นอนนำลูกชายซั้นตั่วพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้นอนเบิดมื้อซั้นเด้อพี่น้องเอ้ย